พลตรีชกาจประสงค์ราชองครักษ์ในพระองค์และคณะได้เดินทางลงพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านศรีสวัสดิ์กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ตำบลศรีแก้ว อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โดยมีนายประเสริฐลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายสมเพชรสร้อยสคู นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายสุวัฒน์เข็มเพชร ปลัดจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับและได้ร่วมประชุมวางแผนพร้อมทั้งได้ติดตามการตรวจเยี่ยมเพื่อเตรียมการรับเสด็จในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จเยี่ยมงานโครงการพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้โดยได้ประชุมคณะทำงานและมอบหมายภารกิจให้แต่ละหน่วยงานนำไปดำเนินการให้แล้วเสร็จพร้อมทั้งได้เดินตรวจสถานที่รับเสด็จโดยเบื้องต้นมีความพร้อมแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการนี้นายชยุทธวงศ์วณิชหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมรักษาความปลอดภัยในด้านอัคคีภัยและสนับสนุนไฟส่องสว่างด้วย วีรพลบุญเดชรายงาน